แล้วก็ดินที่เรายังไม่ใช้ ให้ใช้ผ้าเปียกคลุมเอาไว้ก่อนนะคะอย่างนี้ห่มผ้าให้ดินก่อนนะ
ดินจะได้ไม่หนาว
สตรอเบอรี่โซ
ค่ะ ค่ะ
Okay. Hi.
Hello. Hello everybody, welcome to three D Dish. Because we love to cook, we gotta make some special plates.
Wow, you think we can make special plates here?
Yeah.
What is this place?
This is a studio to make some plates.
Oh, great. What type of plate do you want to make?
A monster plate. What type of plate do you want to make?
A bunny.
A bunny. Bunny plate.
And yeah, what plate do you want to do?
What plate do you play? What plate do you want? <laughs>
Let's make some plates. Let's go!
Let's go! Let's go!
Can we have a teacher, please?
Welcome, teacher.
Welcome, teacher.
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณเนยนะคะ เปิดสตูดิโอชื่อว่าอารมณ์ดีอาร์ตสตูดิโอค่ะ อยู่ที่สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเด็กๆให้ทำจานกันค่ะ
What's the first step?
First step เราต้องมานวดดินกันค่ะ ทุกคนต้องยืนขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะเป็นดินเหนียวที่มาผสมแล้ว
อันนี้ดินอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าดินพอสเลนค่ะ ว่าเป็นดินพอสเลนที่ผสมมาเพื่อให้เหมาะสมกับการทำเซรามิกนะคะ ลองจับดูนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ นิ่มๆไหม อ่าบีบบีบดูซิเป็นยังไง
นิ่ม
อ่าเรารู้สึกยังไงบ้าง เราต้องบีบเพื่ออะไรรู้ไหมคะ ให้มันไม่มีฟองอากาศข้างใน เราบีบเพื่อเรานวดดินเพื่อไล่ฟองอากาศข้างในนะคะ แล้วก็ดินที่เรายังไม่ใช้ ให้ใช้ผ้าเปียกคลุมเอาไว้ก่อนนะคะอย่างนี้ห่มผ้าให้ดินก่อนนะ
ดินจะได้ไม่หนาว
ถ้าเราบีบเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ตบตบดินอ่าอย่างเงี้ยได้แล้ว พี่ดีแลนได้แล้วนะคะ วิธีการทำเป็นจาน เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการรีดแผ่นนะคะ อันนี้อยากได้จานใบเล็กหรือใบใหญ่คะ
ใบใหญ่
ทำมือสิใหญ่ได้ไหมอู้ใหญ่ไปเอาเข้าเตาไม่ไหว เตาเตาแค่นี้เอง
แค่นี้
โอ้ยเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวไม่อิ่มนะคะ อ่านี่เรามาเริ่มทำจานกัน
นี้
อ่าเดี๋ยวเราเทให้มันแบนๆอย่าแรงมากเบาๆเบาๆเบาๆกว่านี้ อ่าพอก่อนเสร็จแล้วเรามาสะบัดแบบนี้ เอ้ยนั่นแหละ อ่ะได้แล้ว เสร็จแล้วเราใช้ตัวนี้ เราใช้ตัวนี้โรใช่เก่งมากอ่
โล
ดินทำได้
า เคล็ดลับคือต้องโรให้มันแบบสม่ำเสมอกันนะ เราอย่าโรเป็นคลื่นอุ้ยนี่โรเก่งมาก ไอตัวที่เราเห็นว่ามันปูดๆเนี้ยมันคือฟองอากาศ ให้เราเจาะแบบนี้ นะถ้ามันมีฟองอากาศมันจะเป็นยังไงรู้ไหม มันจะระเบิดตอนเข้าไปอยู่ในเตาเผา พอเราเอาฟองออกไปแล้วเราถึงจะมาสตาร์ทให้มันเรียบแบบนี้ อ่า เราเอานิ้วแตะน้ำแบบนี้แล้วเราก็ลูบ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ อ่า ตรงนี้ลูบจนกว่ามันจะหายนะ ทีนี้เดี๋ยวครูขอเช็คก่อนนะคะว่ามันได้แล้วหรือยัง อันนี้ยังหนาอยู่หนามากกว่าหนึ่งเซนแล้วแถมมีฟองอากาศด้วย ส่วนอันที่มันเอาออกมาแล้วให้แยกออกมาเลย ไม่ควรจะเอามาติดกัน เดี๋ยวเดมี่ลองวาดรูปกระต่ายนะว่าโครงสร้างที่เราอยากได้ โอเคไหมคะ วิธีการทำตาให้กลิ้งเป็นวงกลม ทำเป็นกลมๆแปะไหมเอาไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวก่อนเราต้องทำอะไรทากาว
ถ้าอือ
อุ้ยไม่ใช่อือ
อันนี้มันคือกาวหรือเปล่า
ไอ้นี่ก็คือน้ำสลิปนะทำจากดินไหนไหม
ต้องทาตรงนี้
เออใช่ใช่ใช่เก่งมาก แต่ว่าเราอ่ะต้องทำ texture ก่อนเพื่อให้มันไม่หลุดตอนที่จะไปเผา อ่ะเดี๋ยวต้องทำตาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ทำไม
อยากทำตา
จะเอาทำตาข้างเดียวตาปิดตาอยู่ไงกระต่าย
เอาเล็กกว่านี้เหรอ
ย้อน
มีตาเยอะ
พอแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือกันดีกว่า
ห้า
อ่า เดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะ การระบายสีนะคะ ต้องทาอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งนะคะ วิธีทาก็คือทาให้ครั้งแรกมันเรียบก่อนให้แห้งก่อน แล้วก็ค่อยทาครั้งที่สองนะคะ สีตัวนี้ค่ะจะเป็นสีเฉพาะเลยที่ทา ทา ทา ดินปั้นที่เพิ่งจะปั้นเสร็จนะคะ สามารถทาได้เลยแล้วก็ พอสีเขาเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้ค่ะ อ่า เริ่มทาได้เลยค่ะ อ๋อ ไม่ไม่ใช่แล้วเอามา
สโตเบอริโซ
จะเอาสีฟ้า
เชียร์กับนี่เล่น
โอเค
เดี๋ยวหลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องรอแห้งสนิทก่อนด้วยอุณหภูมิห้องนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ เราก็จะเอาเข้าเตาอบใช้เวลาประมาณ
อยากเอาสี
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอาสีแดง
แล้วก็ต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะเปิดเตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย process ในการทำก็จะกินเวลาไปประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์นะคะ
Thank you, teacher.
ค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ขอบคุณค่ะเก่งมาก
โอ้ย สวยมาก
เฮ้
เฮ้ย นี่ของเดมี่เหรอ สวยมากเลย
อันไหนของของเดนนี่คะ
สวยมาก ๆ เลย เอานี่เหรอ อันนี้เหรอ Is that a an evil bunny? Is it a kind bunny?
Not kind.
Not kind. And this is a pink plate that Deon
ดิออน ของดิออนอันไหน
colored in. He painted this one. And Dylan ทำอะไรครับ Monster.
A monster eating a monster eating a monster running away from a from from a human that's shooting giant missiles.
Monster. อ๋อ โอเค Monster กิน Monster กิน Monster สวยงามครับ อย่าไปใช้กินข้าวนะคะ โอเค
Bye bye. Thank you for watching a special episode of three D Dish. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell.
ดิงดิงดิง bye bye สวัสดีครับ
Bye.